สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ AutoCAD นะครับ โดยจะใช้วิธีการเปรียบเทียบนะครับ AutoCAD เวอร์ชัน2020 กับ 2021 นะครับ ซึ่งออกมาได้ ประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2520 นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่โปรแกรมAutoCAD เนี่ยนะครับ ทาง Autodesk เขาก็จะปล่อยมาราวๆวันที่ 25 หรือถึงวันที่ 26 แถวเนี้ย นะครับ 20 เศษ20 ถึง 25 26 นะครับ เดือนมีนาคมแถวนี้แหละจะปล่อยเวอร์ชันใหม่ออกมา สำหรับ AutoCAD นะครับ เป็นประจำทุกปี ซึ่งตัวเลขเวอร์ชันจะล่วงหน้าไปเกือบปีเลยทีเดียว นะฮะเช่น 2021 ออกมามีนา 2020 นะครับ แล้วเดี๋ยวพอ AutoCAD 2022 ก็จะออกมามีนา 2021 ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ผู้ใช้งาน ที่เคยใช้มานานแล้วเนี่ยอาจจะ หงุดหงิดนิดนึงนะครับ แต่ก็เรียนรู้ได้ ถ้าใครมาสาย hotkey นะครับ ใครใช้ hotkey มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ เรียนรู้ได้ว่า เราจะ ปรับตัวยังไงนะครับ ส่วนคนที่เป็นมือใหม่ไม่เคยเจอ AutoCAD มาเลย แล้วมาเริ่มที่ AutoCAD 2021 เลยก็โอเค คุณก็จะได้เริ่ม เรื่องใหม่ๆไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องปรับ นะครับ ก็ มาถึงการปรับตัวนะครับจะไปเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ ขัดอะไรบ้างก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับมีอะไรบ้าง ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะใช้ชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ AutoCAD นะครับ โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่ 1 แล้วกัน จะมีอีกกี่ episode ก็ยังไม่รู้นะครับ ผม ไม่อยากจะเอาเรื่องมารวบทีเดียว ซึ่ง ทำให้ท่านคิดตามไม่ทัน นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเจอไปเจออะไรไปใหม่ๆ ก็จะมาทำคลิปเป็น นะครับ episode 2 episode 3 ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไปเรื่อยๆจะจบที่ไหนไม่รู้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมาก จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะฮะ ก็ ถ้าสนใจการเรียนออนไลน์ก็มีนะครับ ติดต่อมาที่ facebook.com นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้แล้วกันข้างล่าง นะครับ ก็เข้ามาที่ Facebook ได้นะครับ สนใจเรียนแบบ onsite นะครับ ตามบริษัทห้างร้านนะครับ ผมก็รับสอนมาโดยส่วนตัวสอนมา 14 ปีแล้วนะครับ เจอมาทุกปัญหานะครับ เอาละครับ ก็ intro มาพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ขายของกันบ้างนะครับนิดหน่อยนะโอเค มาดูกัน เรื่องอื่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากจะนำมาคุยนะครับ เช่นเรื่องของ ดูใน 2021 นะครับ เรื่องของตัวนี้นะครับ ตัวไปที่ view นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ DWG history เนี่ย DWG history มันเป็นตัว ยังไงเดียเหมือนกับย้อน ถ้าใครทำงานโดยไม่มีการ backup เลยเนี่ยนะครับ คุณจะรู้เลยว่า เมื่อคุณทำไปแล้วแล้วมันมีปัญหาเนี่ย คุณจะย้อนกลับมาแก้ไม่ได้ AutoCAD มันย้อนไปย้อนมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในการสอนของผมเนี่ยผมจะแนะนำผู้เรียนทุกท่านเลยว่า ควรจะ backup เปลี่ยนชื่อไฟล์บ่อยๆนะฮะเช่นเวลาผมสอนเนี่ยทุกๆคาบเรียนหนึ่ง3 ชั่วโมงเนี่ยคาบเรียนที่1เป็นชื่อนี้ คาบเรียนที่2ผมก็จะ ให้ตั้งชื่อใหม่ มีอะไรที่เป็นการอัปเดตข้อมูลไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงคาบเรียนสุดท้าย เราก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนสามารถย้อนกลับไปเปิดไฟล์นั้นมา DWG History ตัวนี้ก็คอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับ ก็ไปเอามา แก้ปัญหาได้ นะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึงดีกว่านะครับ มันรู้สึกจะไกลตัว ผมเน้นมือใหม่นะครับ ผมเน้นมือใหม่นะ ส่วนท่านที่เป็นมือเก่าเคยใช้มาแล้วอะไรก็รบกวนลองไปเสาะแสวงหาสิ่งต่างๆ มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเค มาเรามาดูกัน คำสั่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ น่าจะหงุดหงิดอยู่เล็กน้อยนะครับ นั่นคือคำสั่ง trim กับ extend สองคำสั่งนี้เป็นคำสั่ง คู่ขวัญก็ว่าได้นะครับ ใช้คู่กันโดยตลอด ตอนนี้ผมกำลังเปิด AutoCAD 2 เวอร์ชันก็คือดูข้างบนนี้นะครับ 2020 กับ 2021 นะอันนี้ 2020 นะครับ ตัวอีกตัวนึงเป็น 2021 ตัวนี้ ผมจะพูดถึงคำสั่ง trim กับ extend นะครับ คำสั่ง trim เอาอันเก่าก่อนนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน2020 ย้อนไปนะครับ 2020 ย้อนไปคำสั่ง trim นะครับ พฤติกรรมเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้สังเกตที่ command line ด้วย เดี๋ยวผมจะปรับนิดนึงนะ ปรับดีกว่าเนาะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ปรับ command line นิดนึง โอเค ที่ command line ตัวนี้ เดี๋ยวปรับตัว 21 ด้วย มาดู command line ชัดๆดูตัว 2020 ย้อนหลังไปก่อนนะครับในการ trim นะครับสังเกตนะผมมี object เป็นเส้นแบบนี้ทิ้งไว้ให้นะครับ ในการ trim ด้วย AutoCAD 2020 ย้อนหลังไปเนี่ยเดิมๆเราใช้คำสั่ง tr enter เพื่อเรียกคำสั่ง trim นะครับจากนั้นโปรแกรมจะบอกให้เราเลือก cutting edge นะครับนี่นะ cutting edge นะครับ เราก็จะเลือกโอเคผมต้องการตัดปลายบนออกนะเลือกปลายบน นะครับแล้วเมื่อครบแล้วต้องคลิกขวา เพื่อบอกกับโปรแกรมว่าเราได้เลือกแนวตัดเสร็จแล้ว แล้วเราก็ตัด คลิกเอาก็ได้ หรือรวบไปอย่างนี้ก็ได้ คลิกขวาจบ นะเลือก enter จบแบบนี้ นี่คือ trim แบบเดิมๆนะฮะ ดูอีกครั้งนะครับ tr enter เลือกแนวตัด คลิกขวายืนยันว่าได้แนวตัดแล้วจากนั้น คลิกมา คือคลิกเลื่อนเมาส์มาคลิกคลิกขวาจบ เลือก enter เพื่อจบนะฮะขั้นตอนก็จะประมาณนี้เราไปดูใน 2021 นะฮะ 2021 เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะ พอดีมีเสียงโทรศัพท์ผมปิดนิดนึง โอเค 2021 จะเป็นยังไงไปดูกัน ที่รูปเดียวกันนะครับต้องการ trim ปลายเส้นบนออกเหมือนกัน 2021 ครับ tr enter ปึ๊บ ไม่ต้องทำอะไรครับ คลิกเลื่อนไปเลยอันนี้คือผมคลิกเฉยๆนะ คลิกแล้วยกนิ้วขึ้นนะครับไม่ได้กดแช่ไม่ได้เลยคลิกยกนิ้วขึ้นไป คลิกขวาจบ เห็นไหม ดูอีกครั้งนะครับ tr enter คลิกหนึ่งที่นี่ถ้าต้องการตัดทั้งหมดนะครับเลื่อนมาเลยเส้นนี้มันเป็นเส้น fence นะครับมันคือ fence เป็นการตัดโดยวาง fence มันแปลว่ารั้วนะเป็นการตัดโดยการทำแนวรั้วให้มันตามนี้เลยนะคลิก2ที่นี่จบเลย นะฮะคลิกขวาเลือก enter จบ จะเห็นความแตกต่างว่าถ้า เบื้องต้นเลยไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ย ใน 2020 เราจะต้องเลือกตัว แนวตัดก่อน tr enter เลือกแนวตัด คลิกขวายืนยันแล้วก็ตัดมายืนยันว่าได้แนวตัดแล้วนะครับ คลิกขวาจบ เลือก enter อันนี้ยังไม่ setting อะไรเลยนะครับยังเป็นเดิมๆนะฮะปกติผมสอนเวลาสอน setting ปุ่มคลิกขวาอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้มันจะเร็วกว่านี้นะอันนี้เอาเดิมๆก่อนนะฮะ นะครับเต็มที่เนี่ยก็คือ ผมเรียกคำสั่งนี้ว่าเป็น trim all ให้ all object หรือ object ทั้งหมดเนี่ยเป็นแนวตัดซึ่งกันและกันก็คือ tr enter ครั้งที่1เนี่ยเพื่อเข้าคำสั่งและ enter ครั้งที่2เพื่อให้ทุกๆ object เป็นแนวตัดซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็รวบไปเลย คลิกขวา enter จบ ดูใหม่นะฮะ อันนี้ 2020 นะ tr enter enter รวบ ก็พอได้นะครับ แบบนี้ นะถ้าเราไปเทียบความเร็วกันระหว่าง 2021 TR Enter คลิกเลื่อนไปคลิก คลิกขวา Enter จบ เห็นไหมฮะเหมือน 2021 จะเร็วกว่าขั้นตอนจะน้อยกว่าเพราะไม่ต้องเลือกแนวตัด ใช่ไหมครับไม่ต้องเลือกแนวตัดตัดได้เลย นะฮะโอเค ทีนี้ ย้อนมา แล้ว การตัดแบบใช้ fence เนี่ยทำได้ไหมใน 2020 ก็ทำได้นะครับใช้แนวรั้วเหมือน 21 เมื่อกี้ลองดู TR Enter ยังไงยังไงเราก็ต้องเลือกแนวตัดอยู่ดี คลิกขวาแล้วกด F Enter ก็มีครับเส้นเนี้ยก็มีมาให้อยู่แล้ว เห็นไหมฮะ คลิกขวาจบ ก็ได้ นะฮะก็ได้ นะ TR Enter Enter แล้วกด F Enter ก็ได้ นี่ ได้เหมือนกันคลิกขวา Enter จบ จริงๆแล้วมันเป็นการสลับเอาคำสั่ง trim เนี่ยที่มี พฤติกรรมการใช้งานที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยมาใช้ในการ สร้างเวอร์ชัน 2021 นะฮะฟีเจอร์เดิมๆก็มีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาสลับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ AutoCAD 2021 สำหรับมือเก่าเนี่ยก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับถามว่าแล้วเราสามารถเลือกขอบเขตเหมือน 2020 ได้ไหม ใน 21 ได้ครับ ลองดูที่ Command Line นะครับ TR Enter ปั๊บ ถ้าเราคลิกเลยมันจะเป็น trim แบบใช้ fence ตัดเลยเนาะ แต่ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลย ด้านล่างยังคงมี cutting edge ให้เราเลือกครับกด T Enter แล้วเลือกแนวตัด คลิกขวายืนยันแนวตัด แล้วก็ตัด ก็ได้ นะครับ คลิกขวาจบ นะฮะ อยากเห็นเหมือนเดิมอ่ะ ก็มีอยู่นะ TR Enter นะครับแล้วก็ กด T Enter เพื่อเลือก cutting edge อยากเห็นพื้นที่สีเขียวใช่ไหมครับ ก็ได้นะครับกด C Enter ครับเลือก cross มันก็ยังเป็นสีเขียวให้เราได้เห็นหน้าตาเหมือนเดิม นะไม่ใช่เฟนแล้วนะครับคลิกปุ๊บมานี่เลยในกรณีนี้นะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะ เอาเป็นว่าอยากเห็นของเก่าแล้วกันนะฮะ อ่ะทีนี้ ถ้าอยากตัดแบบสลับฟันปลาล่ะ คือเส้นนี้เอาไว้ปลายนี้เอาไว้ปลายนี้ไม่เอาปลายนี้เอาไว้ปลายนี้ไม่เอาปลายนี้เอาไว้ปลายนี้ไม่เอาสลับกัน ลองดูนะครับ ใน2020ก่อนแล้วกัน ตัดสลับฟันปลาทำได้ยังไงบ้าง TR Enter Enter ตัดเลยครับ1นี่ พฤติกรรมคืออย่างนี้ นะฮะ หรือ TR Enter Enter เราใช้ fence ครับ F Enter คลิกขึ้นไปอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ตัด อุ้ยไม่ได้ เป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้บอกว่าอะไรดีเลยไม่หรือว่าอะไรไม่ดีนะครับ คลิกขวา enter จบก็ได้ฟันปลาสลับอย่างนี้ นะฮะ ทีนี้ 2021 นะครับ 2020 ก่อนแล้วกัน tr enter enter ปุ๊บเรา f enter เนี่ยเพื่อ fence นะครับ เรา drag เมาส์มันยังมัน drag อันนี้ผม drag เมาส์นะผมคลิกลาก มันยังเป็นเส้นตรง ซึ่งหมายบางทีก็ต้องมาคลิก 2 3 4ปึ๊บอย่างนี้ ก็บางทีเราต้องเล็งแนวอ่ะเพราะมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมฮะมันต้องเล็งแนวเนี่ยบางทีก็ยากนะฮะ มันก็ยาก นะฮะทีนี้เราไปตัดสลับฟันปลาใน 2021 บ้าง ทีนี้ลองดูนะฮะ tr enter ปั๊บมันง่ายกว่ายังไงลองดู เหมือนเดิมนะฮะเอาไม่เอาสลับกันไป คลิกเมาส์แล้ว drag เลย นะ drag ปื๊ดอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมมันง่ายแล้วปล่อยเมาส์ที่นี่ ง่ายขึ้น ดูอีกทีนะครับ ตัดสลับฟันปลานะครับ tr enter drag เมาส์คลิกซ้ายกดแช่ไว้ครับ นี่ขึ้นลงขึ้นลง สบายเลย คลิกขวาจบแบบนี้ก็ได้นะฮะ ใช้จะลึกไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเชิงลึกไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นการ trim นะเป็นการ trim ที่ มันสลับกันนะฮะ เดิมๆเนี่ยก่อนเวอร์ชัน2020 ลงไปเนี่ยถ้าต้องการจะตัดแบบไม่ต้องเลือกแนวตัด คือให้ทุกๆ Object เป็นแนวตัดซึ่งกันและกัน เรากด TR แล้ว Enter 2 ครั้ง เข้าคำสั่ง trim นะครับ TR Enter Enter นะถ้าใครนั่งเรียนกับผมผมจะเรียกคำสั่งนี้ว่า trim all นะ all ก็คือให้ทุกๆ Object เป็นแนวตัดซึ่งกันและกัน เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งชื่อคำสั่งมา ผมก็เลยตั้งชื่อเองนะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไร เป็นรหัสลับที่เอาไว้สื่อสารกับลูกศิษย์ในชั้นเรียนนะ ทีนี้พอเป็น 2021 เนี่ย เขาเอา fence มาทำแบบเป็น freehand นะครับ เอารั้วเนี่ยแบบรั้วเนี่ยนะ มาทำเป็น freehand ก็ มีการสลับกัน ปกติ ก่อนหน้านี้เราใช้ tr enter enter เข้า trim all เพื่อให้ทุก object เป็นแนวตัดซึ่งกันและกัน พอเป็น 2021 tr enter ครั้งเดียว นะครับ เป็น trim all เลย คือทุกตัวเป็นแนวตัดก่อนเลย แล้วมันก็ มีข้อแตกต่างอีกนิดนึง นะฮะ ในการ trim ธรรมดา trim เนี่ยปกติมันคือการตัดแต่งนะครับ เป็นการตัดแต่งลองดูนะครับ ผมจะโชว์ให้ดู tr enter enter นะครับ ถ้าผมตัดตรงนี้ออกในเวอร์ชันเก่า นี่คือ 2020 ย้อนไป ถ้าผมตัดที่นี่ออก ผมตัดที่นี่ออก ตัดที่นี่ออก แล้วผมจะตัดตรงนี้ไม่ได้แล้ว นี่เห็นไหมคลิกไม่ได้นะครับ คลิกก็ไม่ยอมตัดแล้วนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของ trim ในเวอร์ชันก่อน คือ trim คือตัดแต่งจริงๆนะฮะ trim คือตัดแต่งจริงๆ พอเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ ลองไปดู สังเกตพฤติกรรมเมื่อกี้ให้ดีนะ ตัดตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะวัตถุพวกนี้อยู่พอดีแนวตัดแล้วนะครับ มาดู 2021 TR Enter ครั้งเดียวครับ มันเป็น trim all เลย ตัดได้เลยครับ ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาใช่ไหม ตัดเลย ตัดเลย ที่แตกต่างคือ 2021 ครับ ยังเอาไอ้นี้ออกไปได้อีก ซึ่งก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้ ก่อนหน้านี้คือการลบ คือต้องออกจาก trim ไปแล้วเพื่อจะลบ แต่ 2021 ลบได้เลย นี่คือความแตกต่างนะครับ นะฮะ ความแตกต่างของ 2020 กับ 2021 ในคำสั่ง trim นะฮะ ก็เห็นอีกข้อหนึ่งนะ ครับ ก็ ปรับที่ตัวเองนะครับสำหรับมือเก่านะครับ TR Enter มันตัดได้เลยครับ ตัดได้เลย นะฮะ จากที่เราต้องมา คลิก แล้วใช้พื้นที่สีเขียวใช่ไหมครับ ลาก fence เลย นะลาก fence เลย นะอยากตัดรอบเลยทำไง TR Enter นะฮะ fence เนี่ยตัวนี้นะครับ คลิกลากนะครับ คลิกลาก ปื๊ดมานี่เลย วนรอบได้เลยครับ นี่คือ trim นะฮะ ก็ เอามา compare ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ทำได้นะ 2020 ทำแบบเมื่อกี้ TR Enter Enter แล้วก็ F Enter นะครับ เลือก fence นี่ แต่มันเป็นเส้นตรงหน่อยนะ ต้องคลิกเอานะครับ คลิกวนเอา นี่ ก็คลิกขวา Enter ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ episode แรกนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับของ AutoCAD ผมเทียบระหว่าง 2020 กับ 2021 ให้ดูคร่าวๆเบื้องต้นนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจจะเอามาให้ดูใหม่ จะมาทำให้ดูใหม่นะครับ ยังไงก็ สนใจเรียน AutoCAD นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ จะส่งFacebook ให้ดูนะครับ แล้วก็ เรียนออนไลน์นะครับ แบบดูคลิปวิดีโอ เรียนเอา ตามสะดวกท่านเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ ดูคลิปวิดีโอ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ในเวลาที่สะดวกในราคาที่ประหยัดนะครับ หรือ ต้องการจะ เรียนสดๆในห้องเรียนโดยผมเป็นคนสอนเองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ทั้งออนไซต์ในบริษัทของท่าน แล้วก็หรือจะมานั่งพูดคุยกันที่ห้องเรียนของผมนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยังไง ฝากกดติดตามคลิปนี้ ฝากกดถูกใจ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อประโยชน์กับทุกๆคน แล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ